สวัสดีทุกคน วันนี้เรามาแจ้งข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการเปิดตัวแผนที่ใหม่ถัดไปของ Arena Breakout ซึ่งก็คือสถานีโทรทัศน์คาโมนา สถานีโทรทัศน์เป็นจุดกลยุทธ์ที่สำคัญที่ตั้งอยู่เลียบชายฝั่งคาโมนา ในช่วงสงครามเหนือใต้ แนวรบทิศเหนือใช้สถานที่นี้เป็นศูนย์บัญชาการ แต่ตอนนี้ถูกยึดครองโดยสมาพันธ์ซูเม็ก พื้นที่นี้ถูกทำลายในช่วงสงคราม แต่สถานีโทรทัศน์ยังคงอยู่ หากต้องการเข้าไปยังสถานีโทรทัศน์ ผู้เล่นต้องพกอุปกรณ์ที่มีมูลค่าอย่างน้อย 80,000 โคเอินรวมถึงจ่ายค่าเข้า 12,000 โคเอินมีบอสทั้งหมด 3 ตัวเดินอยู่ทั่วสถานีทำให้แผนที่นี้อาจเป็นแผนที่ที่ยากที่สุด แต่ก็คุ้มค่าที่สุดด้วย ชั้น 2 ของสถานีโทรทัศน์จะมีกองกำลังรักษาความปลอดภัยเกรสคุมพื้นที่อยู่ ผู้เล่นสามารถเข้าต่อสู้เพื่อเปิดพื้นที่ และค้นหาว่ามีอะไรอยู่ข้างในก็ได้ สถานีโทรทัศน์อยู่ระหว่างขั้วอำนาจต่างๆ และเป็นศูนย์กลางของอีเวนต์ศึกประชันฝ่าย เราหวังว่าคุณจะสนุกกับการอัปเดตล่าสุดใน Arena Breakout อย่าลืมติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไป